วันนี้ Natnara Hotel Management จะมาบอกประเภทของอาหารเช้าในโรงแรมว่ามีอะไรบ้าง แบบแรกคือ American Breakfast หรือเรียกย่อๆว่า ABF เครื่องดื่มก็จะเป็นชากาแฟน้ำผลไม้ มีผลไม้สด ขนมปังทาเนย แฮมเบคอน ไข่ดาว ออมเล็ต scrambled egg 2. Continental Breakfast หรือเรียกย่อๆว่า CBF จะเป็นอาหารยุโรป ไม่เน้นเนื้อสัตว์ แต่จะเน้นพวกผลไม้และการดื่มชา จะมีขนมปังแบบต่างๆ เครื่องดื่มก็เป็นนมสด น้ำดื่มโกโก้ ชาเออร์เกรย์ มีโยเกิร์ต ผลไม้สดต่างๆ ธัญพืชแบบซีเรียล และชีสไว้ทานกับขนมปัง 3. แบบบุฟเฟ่ต์คืออาหารที่ตักทานได้ไม่อั้นตามใจชอบ อยากกินอะไรเราก็ตักได้เลยตามที่โรงแรมจัดไว้ให้ ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆ ชากาแฟ น้ำผลไม้ มีสลัดผัก อาหารหลักก็อย่างเช่นข้าวผัดหรือข้าวต้ม ขนมปังปิ้ง ขนมปังโรล และผลไม้ต่างๆ สนใจสอบถามเพิ่มเติม